Breakfast with mama.
อืม
เผ็ดเลย
กูดเทสวะ
อืม
ตำถั่ว
Okay.
ไม่เผ็ดเลยอร่อยมากมากเลย เอาผัก
กินอีก
Right.
อีกหนึ่งคำ
Toilet.
อืม
ฮะ แม่กินข้าวกับตำถั่ว ลูกก็จะกินกาแฟด้วยทีนี้ ข้าวกับตำถั่ว แซ่บบ่คุณแม่ อืม นี่ไปลูกพักลูกไปอ่อมปู นี่เด้อเพราะว่ามามือแรกบ่ทันได้กินอ่อมปูมันกินบ่ได้ ฮู้บ่
อืมปากมันอาบ่ขึ้น
เออปากมันอ้าบ่ขึ้นอันนี้ปากอ้าขึ้นแล้ว ก็จะได้กินอ่อมปูกับ ดอกแค ผักชีหลายๆ อืมตำถั่วเราพี่น้อง ตำบักถั่วลวกผัก
ตำถั่วลวกผัก
อืม
ตำถั่วใส่ปูดอง แซ่บผัก
โอ้ย อืม
ลวกผักหอม